สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถสปอร์ตนะครับ คันสวยๆ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้เหมือนรถใหม่เลย เพิ่งได้มานะฮะ Cbr หกห้าศูนย์ อาร์ ทรงสปอร์ต สวยจริงๆครับ สภาพใหม่เหมือนเหมือนรถโชว์รูมเลยถึงออกมา มาดูกันครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับรถคันนี้ สีเดิมๆแน่นอนครับ จากโรงงานนะครับ แท้ๆสติ๊กเกอร์เดิมๆ เครื่องเดิมใสๆเลยฮะ เครื่องทอง ดูท่อนะฮะ ดูคอท่อ เป็นท่อ full นะครับ ท่อ full system ทั้งใบของ moriwaki นะครับ จากศูนย์มาแบบนี้เลยนะฮะ ได้ของดีของแพงนะครับ เบาะสวยครับ เนียนๆ ไม่มีขาด ท้ายสั้นพับได้นะครับ สามารถกางออกได้ ยางยังเต็มอยู่นะฮะ โซ่สเตอร์เต็มใหม่ๆเลย ซูมให้ดูใหม่ๆเลย ค่อนข้างใหม่มาก ใครหาอยู่สีแดงๆ คันนี้ผมแนะนำนะครับ แอดมินเชียร์เลยคันนี้ สวยจริงนะครับ ดูสวิตช์ต่างๆนะฮะ ยังใหม่กริบแผงคอนโซลกลางสวยมากนะครับ สวิตช์ต่างๆสวยมาก ฝาถังน้ำมันเนียนเลยฮะ stopper ตัวดักเลี้ยวข้างล่างของแผงคอสะอาดสะอ้านดีครับ ไม่มีล้มหนักนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ รับประกันเลยนะครับ มาดูไมล์กัน คันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ น้อยมากครับ เหมือนใหม่จริง ขอลองสตาร์ทก่อน ทีเดียวติดครับ รอบมาเร็วแน่นมาก รอบดีมาก โอ้โห เสียงสุดยอดเลย moriwaki ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เสียงดีเครื่องมารอบมาความเร็วมา ค่อนข้างดีน่าใช้ครับ เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ดูแลระบบไฟของเหลวทุกจุดนะครับ ดูแลให้ทั้งหมดนะครับ รับประกันให้อีก สามสิบ วัน หรือจะเข้าศูนย์ก็ได้เพราะว่าคันนี้ยังมีประกันศูนย์อยู่นะครับ ที่ร้านก็จะมี service มีช่างคอยดูแลนะฮะ รถเสียก็ยกรถได้นะครับถึงบ้าน เรามีรถข้างนอกข้างในมากกว่า ห้าสิบ คันให้เลือกนะครับ สนใจคันอื่นดูที่หน้าเพจเราได้เลยนะฮะ มีโปรโมชั่นออกรถง่ายนะครับวันนี้ ฝากด้วยนะครับ Cbr หกห้าศูนย์ อาร์ สวัสดีครับ